คือจริงๆเนี่ยการให้เขาเล่นอะไรที่ต้องใช้มือหยิบจับนะคะไม่ว่าจะเป็นแป้งโดหรือว่าเป็นก้อนหินเป็นเม็ดถั่ว
ค่ะ
หรืออะไรที่ให้เขาพอจะจับได้คือถ้าถ้ามันใหญ่มากแล้วแล้วเขากำไม่ได้เขาก็จะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเนาะ
ค่ะ
นะคะก็คือให้เขาให้เขากำจับได้แต่ว่าจะต้องทำให้
ใช่
เล่นให้เป็นเกมเท่านั้นเองหรือว่าการ สี่ขวบใช่ไหมคะสี่ขวบจริงๆเทคนิคหนึ่งที่เก๋ใช้
ค่ะ
มีมีสองเรื่องที่อยากจะเล่าก็คือหนึ่งก็คือ ซักผ้า
อืม
ซักผ้าแล้วก็บิดผ้า
ใช่ๆ อืม
เนาะเพราะว่าตอนบิดนะคะมันจะเห็นว่าบิดแล้วน้ำมันไหลลงมันทำให้การออกแรงของมือเนี่ยออกมาเห็นผล คือถ้าบีบเฉยๆบีบลอยๆเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือบีบเยอะหรือบีบน้อยแต่การบีบบีบผ้าแล้วเห็นว่ายิ่งเขาบีบแรงน้ำยิ่งออกมายิ่งเขาบีบแรงยิ่งน้ำยิ่งออกมา
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อการที่เขาต้องออกแรงเยอะๆแบบนี้เนี่ย มันมันทำให้เกิดเกิดอะไรขึ้น เนาะเพราะฉะนั้นเก๋ก็จะพาเด็ก ซักผ้า <laughs> นะคะเช็ดเสื่อโยคะกันเป็นประจำนะคะ
เออใช่ค่ะ
เอ่อเพื่อให้เด็กๆฝึกความแข็งแรงของมือแล้วก็แล้วก็เช็ดถูเนี่ยค่ะก็ต้องเช็ดเสื่อโยคะเขาแบบมือเล็กๆเนาะค่อยๆแบบกำผ้าแล้วก็ถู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 อะไรอย่างเงี้ย นะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือให้จับจริงๆมีมีภาพหนึ่งเนาะ จับเชือกค่ะ เอ่อจับเชือก ใช้ใช้เชือกแบนแต่ว่าอันนี้อันนี้คือเด็กโตเนาะ อันนี้คือเชือกมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็จับแล้วก็ดึงอย่างเงี้ยค่ะ เป็น resistance band อย่างเงี้ยค่ะอาจจะเหมือนชักเขย่อการจับเชือกกันคนละฟากแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ดึงอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรที่เขาต้องต้องจับแล้วต้องต้องดึงเอาไว้
เอานิ้วมาล็อกเหรอคะ เอานิ้วมาล็อกไว้อะ แล้วดึง ๆ กันเนี่ย
ใช่ค่ะ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตาทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ ไลน์ แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ